สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดแม่กบนะครับ มาตราตัวสะกดแม่กบคืออะไรนะครับ มาตราตัวสะกดแม่กบก็คือคำหรือพยางค์ที่มีปอปา พอพานฟอฟันพอสำเภาและบอใบไม้นะครับเป็นตัวสะกดนะครับ ยกตัวอย่างคำแม่กบนะครับที่ตรงตามมาตราคำที่ตรงตามมาตราแม่กบก็คือมีบอใบไม้เป็นตัวสะกดนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าตะเกียบนะครับ อาบน้ำ กระติบ กุหลาบ กระสอบ คำนับ ตับ หีบ ดาบ ฉาบ ตะขาบ ทับทิม กบ คีบ จอบ บวบ นอกจากคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดแล้วนะครับยังมีคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ ก็คือปอปาพอพานฟอฟันพอสำเภานะครับซึ่งอ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดนะครับ คุณครูยกตัวอย่างคำแม่กบที่ไม่ตรงตามมาตรานะครับเช่นคำว่าลาบ บาป ทัพพี อาชีพ ลิบ ธูป ยีราฟ โลกนะครับสำหรับนักเรียนคนใดที่มีข้อสงสัยนะครับสามารถติดต่อคุณครูได้ที่ Facebook หรือ YouTube ส่วนตัวนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับขอบคุณครับ